คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณจิรวรรณทองอ่อนและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณจิรวรรณทองอ่อนและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณจิรวรรณทองอ่อนและครอบครัว จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของ คุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ สร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายครับ พรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ต้องทำความเข้าใจว่า17ต้องทำความเข้าใจคำว่าคัมภีร์ ธัมมะก็ไม่รู้17ก็ไม่รู้คัมภีร์ก็ไม่รู้ ก็แสดงว่า ไม่ได้เรียนธัมมะ17คัมภีร์ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเบื้องต้นนะ แต่ละความหมายนี่ผมว่า เรียนแล้วก็ต้องเรียนอีก จดแล้วก็ต้องจดอีก จำแล้วก็ต้องจำอีกเข้าใจแล้วก็ต้องเข้าใจอีก ธัมมะคืออะไร ท่านทั้งหลายครับถ้าเรายังเข้าใจผิดแม้เพียงคำว่าธัมมะหรือไม่รู้แม้เพียงคำว่าธัมมะ ท่านอย่าเพิ่งก้าวต่อไป เพราะก้าวต่อไปก็คือเรียนธัมมะปฏิบัติธัมมะฟังธัมมะใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราไม่รู้ธัมมะคืออะไรเรียนอะไร ฟังอะไร ปฏิบัติอะไร เพราะคำว่าธัมมะมันคือไม่รู้ ได้ยิ่งได้คำแปลใหม่มาธัมมะคือธรรมชาติเรียนคืออะไรเรียนธรรมชาติฟังคืออะไรฟังธรรมชาติ รู้อะไรรู้ธรรมชาติ เสร็จใครครับ เสร็จอวิชชา อวิชชามันก็พาไปให้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้หมด นะเพราะฉะนั้น ผมอยากให้เราได้เข้าถึง เข้าใจซะ และเราก็จะได้ไม่เดินทางผิดไม่รู้ผิดไม่เข้าใจผิดนะฮะ ยังฮะข้างหน้าเรายังคอยเราเยอะสิ่งที่เป็นธัมมะนะ และเราก็จะได้ เอาสิ่งที่พระเจ้าทรงแสดงไว้นะมาปรับเอามาจูนหัวใจของเราที่เคยรู้ผิดเห็นผิด ตอนนี้ผมปูพรมไว้ครับท่านทั้งหลายฟังเรียบร้อยแล้วไม่ใช่พรหมฤาษีนะฮะ ปูพรมไปแล้ว ว่าเราจะเชื่อพุทธเจ้าหรือจะเชื่อตัวเอง เดี๋ยวนี้เราฝากความเชื่อไว้ตั้งแต่เชื่อตัวเราเชื่อพ่อเชื่อแม่เชื่อครูอาจารย์เชื่อหลวงพ่อเชื่อหลวงพี่เชื่อหลวงน้าหลวงอาเชื่อสำนักนั้นเชื่อสำนักนี้หมดเลยนะฮะ แต่เราไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้า เมื่อเช้ามีคำถาม เมื่อเช้าหรือเมื่อวาน อีชันเนี่ย ไปอยู่กับแม่ชี แม่ชีบอกว่า ไม่เชื่อพระไตรปิฎก ผมจึงได้ถามแล้วเชื่อใครเชื่อตัวเอง เห็นไหมครับ ขนาดบวชเป็นชีแล้วยังไม่ยอมเชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อตัวเอง เอาผมพูดถูกไหมครับไม่ยอมเชื่อพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎกก็คือพระพุทธเจ้านะครับ พระไตรปิฎกก็คือพระพุทธเจ้านะ เพราะพระไตรปิฎกนั่นคือธัมมะกับวินัย พระไตรปิฎกนั่นคือ สัทธธรรม พระพุทธเจ้าแต่งตั้งใครเป็นพุทธเจ้าครับ ธัมมะกับวินัยนี่ผมจดมาเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่าดูก่อนอานนท์ ธัมมะและวินัยอันเรา แสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่ท่านทั้งหลาย ธัมมะและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของท่านทั้งหลาย ในสมัยที่เราล่วงลับไปแล้ว พระพุทธเจ้าแต่งตั้งใครเป็นพุทธเจ้าครับ ธัมมะกับวินัย และธัมมะกับวินัยนี่อริยสงฆ์สาวกรวมไว้ใช่ไหมครับเรียกว่าพระไตรปิฎก และถ้าเราไม่เชื่อพระไตรปิฎกก็เท่ากับเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่เคารพพระไตรปิฎกเขาเท่ากับเราไม่เคารพ พระพุทธเจ้า ถ้าลงชีวิตเราอ่ะไม่เคารพพระไตรปิฎกไม่เชื่อในธรรมวินัยซะแล้ว เชื่อตัวเองอ่ะก็แสดงตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าสิครับ แม้แต่พระพุทธเจ้า ยังบอกว่าเราไม่เห็นใครที่จะเป็นที่เคารพของเราได้นอกจาก ธัมมะใช่ไหมครับ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังเคารพธัมมะเราคิดดูแล้วถ้าเราไม่เคารพธัมมะล่ะครับ โอ้โห จะบาปขนาดไหนคิดเอาอย่างนี้แหละกันนะ ฉะนั้นเบื้องต้น รู้แล้วรู้อีก ธัมมะคืออะไร ธัมมะคือ อะไร17คืออะไร คัมภีร์คืออะไรนี่เราจะต้องเรียนศึกษากันแล้วนะครับนะ เอ้า หาคำตอบมันวิ่งหนีไปแล้วคำตอบเมื่อกี้แป๊บ คนเรียน รู้ถูกเข้าใจถูกก็จะได้คำตอบนะครับรู้ถูกเข้าใจถูกก็จะได้คำตอบ ว่าธัมมะคือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นต่อไปเราได้ยินคำมะ ได้ยินคำว่าธัมมะเราคิดถึงใครครับ แน่นอนครับ ถ้าแปลธัมมะว่าคำสั่งสอนพระเจ้าพอพูดถึงธัมมะก็คิดถึงคำสั่งสอนพระเจ้า ถ้าแปลธัมมะคือธรรมชาติ พอพูดถึงธัมมะคิดถึงธรรมชาติธรรมชาติอยู่ที่ไหนฮะ ที่ป่าที่เขาที่ทุ่งที่ท่า น่าแล้วตอนเนี้ยไฟไหม้น้ำท่วมแผ่นดินถล่มฝนตกหนักพายุพัดบ้านพังระเนระนาดคิดถึงธัมมะก็เห็นอะไรครับ เห็นน้ำท่วมเห็นไฟไหม้เห็นแผ่นดินถล่มเห็นพายุพัดบ้านช่องระเนระนาด แล้วก็ตอนเนี้ยเกิดหนักในต่างประเทศ นั่นคือธรรมชาติ และใครบัญญัติว่านี่คือธรรมชาตินะครับ สื่อ เขาลงข่าวว่าภัยธรรมชาติ เพราะไม่รู้จะโทษใคร ใช่ไหมฮะ ก็โทษธรรมชาตินั่นทุกวันนี้คนรู้จักธรรมชาติในแง่ดีหรือแง่ร้ายครับ แง่ร้ายแล้วไปบอกธัมมะคือธรรมชาติเข้าไปไงครับโอ้โหมันโหดเหี้ยมในขนาดไม่ปราณีปราศัยตายเป็นแสนยังมีเลย ใช่ไหมครับ และถ้าเรารู้จักคำว่าธัมมะในฐานะธัมมะคือธรรมชาตินะ แย่แล้ว แท้ที่จริงอันนั้นไม่ใช่ธรรมชาติ อันนั้นคือผลของกรรม เช่นเวลาผมดูทางทีวีผมก็ต้องคิดถึงพระพุทธเจ้าใช่แล้วที่พระเจ้าตรัสว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เพราะนั้นผลของกรรม ผลของกรรม ท่านทั้งหลาย เอานะ วันอาทิตย์เราก็จะเรียนอีกหน่อยไม่กี่วันขึ้นเรื่องกรรมแล้ว เราจะได้รู้เข้าใจชัดเรื่องกรรมอีกมากมายทั้งที่บรรยายแล้วก็ต้องบรรยายอีก เพราะ คำสอนของพระพุทธเจ้า ยิ่งฟัง ยิ่งรู้แล้วก็ยิ่งเข้าใจ ไม่เบื่อเหมือนเพลงหรอกครับเพลงฟังฟังไปก็เบื่อเซ็ง เพราะมันคิดอะไรไม่ก้าวไปเกินกว่าที่เพลง แต่ธัมมะคิดอะไรก็ตามมันก้าวไกลไปกว่าที่บัญญัติไว้เพียงแค่นี้ นั้นแม้คำเดียวเนี่ยยังคิดขยายความได้ตั้งเป็นร้อยเป็นพัน พระสารีบุตรฟังธัมมะจากอัสสชิเนี่ย ธรรมเหล่าใดเกิดขึ้นแต่เหตุพระตถาคตตัดเหตุของธรรมเหล่านั้นและตัดถึงความดับของธรรมเหล่านั้นแค่นี้ครับ สารีบุตรคิดแยกออกไปได้ถึง 1,000 ในไม่ใช่ในเดียวนะ 1,000 ในในชั่วลัดนิ้วเดียว และพระสารีบุตรบรรลุเป็นอริยบุคคลทันที เพราะเขาสั่งสมมา แล้วก็ในคำที่เป็นคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยมีอรรถะละเอียดลุ่มลึกเกินกว่าที่จะคิดได้แม้เพียงในเดียว เราฟังเพลงคิดได้ในเดียวครับและในหนึ่งไม่ใช่ว่าทำให้หมดกิเลสยิ่งคิดยิ่ง กิเลส เพราะมันโกหกเรา ใช่ไหม พอเราฟังเรารู้ว่าเพลงนี้โกหกเราก็จบแล้ว พอแล้ว ฟังอีกเที่ยวก็เบื่อแล้ว แต่คำสอนพระพุทธเจ้า แม้เพียงประโยคเดียวแม้เพียงพยางค์เดียว อรหังคำเดียว ท่านคิดไป และหาใครเทียบไม่ได้เลยอรหังคำเดียวยิ่งไปเจอสัมมาสัมพุทโธยิ่งโอ้โหมากมายเหลือเกิน ดังคำสอนของพระเจ้าจึงมีทั้งพยัญชนะคำว่าอรหังมีอรรถะความหมายละเอียดลึกซึ้งมากมายมีพยัญชนะคำว่าสัมมาสัมพุทโธมีอรรถะขยายความไปอีกมากมายมหาศาล ฉะนั้นยิ่งฟังยิ่งได้อรรถะยิ่งได้อรรถรสมากมายอันนี้เทียบให้เราได้เข้าใจ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายครับ เราเป็นชาวพุทธไม่รู้จักแม้คำว่าพุทธะคืออะไร ไม่รู้จักคำว่าธัมมะคืออะไร ไม่รู้จักคำว่าสังฆะคือสงฆ์สาวกของพระเจ้าคืออะไร ผมว่าไม่สายเกินไปนะฮะ นะอย่างน้อยตอนนี้ก็เพียง 10:25 น.ยังไม่เที่ยงนะใช่ไหม ยังไม่สายนะยังไม่สายแล้วก็ยังไม่เที่ยงใช่ไหมยังพอไหวใช่ไหมถ้าเราจะเรียนพุทธะคืออะไร ธัมมะคืออะไรสังฆะคืออะไรเรียนซะ แค่คิดถึงคำว่าพุทธะคืออะไรได้เข้าใจดีเกิดจิตดับตรงนั้นก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์นะครับ ความดีของพระพุทธเจ้าเนี่ยถึงขนาดนี้เชียวนะ แล้วเราจะไม่เอากันหรือครับ ไม่เอาจะเอาปริญญา จะเอาด็อกเตอร์ โอ้ยเวรกรรม นะ เอาให้เข้าใจไว้ก่อน ตีความหมายไว้เลยชัดเจนเลยว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วผม คิดเอาเองหรือเปล่าครับ คิดเอาเองหรือเปล่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เรียกว่าธรรมะ มีบาลีรองรับ นะมีบาลีรองรับครับสวากขาโตภควตาธัมโม แปลว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเปลี่ยนเถอะครับ ถ้าเดินหน้าไปเพลินๆถอยหลังเถอะครับ เดินหน้าเพลินเพราะคิดว่าธรรมะคือธรรมชาตินะถอยหลังเถอะครับ มาขึ้นต้นใหม่พระพุทธเจ้ายังคอยอยู่ คอยด้วยพระบาลีว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมะ เดี๋ยวเราต่อไปเราเรียนขยายธรรมะฝ่ายอกุศลเรียกว่าอกุศลธรรมะฝ่ายกุศลเรียกว่ากุศลธรรมะฝ่ายผลของกุศลและอกุศลเรียกว่าอัพยากตธรรมะ มันมีอรรถขยายออกไปอีกมากมายตลอดชีวิต ไม่พอเรียน ตลอดชีวิตไม่พอเรียน เรียนไม่จบ เพราะความเรียนจบต้องเป็นพระอรหันต์ครับ อ้าว จะถอยหลังไหม ถอยหลังมา ยอมรับความเป็นจริงว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าปิดบัญชีธรรมะคือธรรมชาติซะ เพราะนั่นคือความรู้ผิด ความเข้าใจผิด นี่คือความรู้ถูกความเข้าใจถูกตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีคุณรับรองถึง6ประการ ธรรมชาติไม่มีคุณรับรองครับ ความดีของคำสอนของพระเจ้ามีถึง6ประการความดีของธรรมชาติไม่มีปรากฏอยู่ที่ไหนนะครับ อ้าวตกลง อะไรเรียกว่าธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมะนะครับ ใครเป็นผู้รู้ธรรมะเป็นคนแรก คำตอบ ใครรู้ธรรมะเป็นคนแรก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้รู้เป็นคนแรก เราต้องยึดถึงขนาดนี้ครับ ยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าธรรมะเนี่ย พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ รู้กับตรัสรู้เหมือนกันไหมครับ มีบางคนเราว่ามึงเนี่ยมาทำตัวเป็นตรัสรู้ดีใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เรามาประชดประชันมาว่ามึงอย่ามาตรัสรู้ดีเลยเนี่ย รู้กับตรัสรู้เหมือนกันไหมครับ แน่นอนครับเขียนมันก็ไม่เหมือนกันหรอก นะ เขียนก็ไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกัน บางอย่างเขียนไม่เหมือนกัน แต่ความหมายเหมือนกัน นะ อย่างผัวกับสามีเนี่ยเขียนเหมือนกันไหมฮะ ไม่เหมือน เอาใช่ไหมอ้าวผัวกับสามีเนี่ยเขียนไม่เหมือนกันเลยนะใช่ไหม แต่หน้าที่เหมือนกันไหมครับเหมือนกัน ภรรยากับเมียล่ะครับ เขียนไม่เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าความหมายเหมือนกันใช่ไหมครับ แหมเปรียบแบบนี้เป็นไงครับบรรลุง่ายนะ ต้องเปลี่ยนก็แบกเรียกกันว่าโดนใจนะสมัยนี้เรียกว่าโดนใจ ใครเป็นผู้รู้ธรรมะเป็นคนแรกนี่แสดงว่าไม่ใช่ธรรมชาตินะครับธรรมะนะ เพราะมีผู้รู้เป็นคนแรกมีอยู่ นั่นคือพระพุทธเจ้า เป็นผู้รู้เป็นคนแรกเพราะถ้าไม่รู้ธรรมะ ก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะรู้ธรรมะจึงได้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วธรรมะที่พระเจ้ารู้กับธรรมะที่พระเจ้าองค์ก่อนรู้เหมือนกันไหมครับเหมือนกันนี่ไงฮะ นี่ไงเช่นคำว่าธรรมะเนี่ยเป็นมรดกสืบทอดกันมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าของเราบรรเพ็ญบารมีในสำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตลอด24พระองค์ ใน24พระองค์ก็เหมือนกันทุกพระองค์ครับ ฉะนั้นคำว่าธรรมะจึงเป็นพุทธมรดกสืบทอดกันมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นอุบัติขึ้นมาแล้วเป็นแสนเป็นล้านองค์ นับไม่ถ้วนนะครับ นะนับไม่ถ้วนแต่ในความนับไม่ถ้วน ก็ตรัสรู้ธรรมะเหมือนกัน ฉะนั้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะเหมือนกันจึงไม่ใช่ธรรมชาติ คำว่าธรรมะจึงเป็นพุทธมรดก พุทธมรดกครับนะ อ้าวถอยหลังไปสักนิดหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมะที่ไหน บางท่านบอกที่ใจ นะฮะ ถูกแต่ไม่ใช่อย่างนั้น เข้าใจไหม ตรัสรู้ธรรมะที่ใจ ถูกแต่ไม่ใช่อย่างนั้น สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น นะคือที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ มีใครยังไม่ได้ไป ไปซะนะ ไปซะ สตังค์ไม่พอไม่เป็นไร สตังค์ไม่พอก็ยังไม่ต้องไป <laughs> นะเพราะจะเดินธุดงค์ไปมันไม่ได้ นะ <laughs> เอาบอกไว้ก่อนเผื่อมีสตังค์พอก็ไปซะ นะเพราะสถานที่พระพุทธเจ้ารับรองไปกราบไปไหว้ ไปนมัสการด้วยศรัทธานะ เมื่อถึงคราวตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ถ้าไม่ได้ไปแล้วจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์อย่าไปเชื่อเขานะ อีกแหละเห็นไหมถ้าไม่ได้ไปจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์อย่าไปเชื่อเขา เพราะทางสุคติโลกสวรรค์นะหนึ่งสีเลนะสุคติยันติเห็นไหมครับศีลนะรักษาศีลให้มั่นคงมีศีลเป็นอารมณ์ดับด้วยมีศีลเป็นอารมณ์ก็สุคติเป็นสวรรค์สมาธิก็ได้วิปัสสนาก็ได้ นะนั่นคือทางสู่สุคติโลกสวรรค์ผู้เจ้าแสดงไว้ เนื่องจากอานนท์ถามว่าพระพุทธเจ้าค่ะเมื่อพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ ข้าพระพุทธเจ้าเห็นหมู่สงฆ์มาจากทั่วสารทิศ ข้าพุทธเจ้าได้เห็นแล้วก็ยังความปลื้มปีติอิ่มใจ ต่อเมื่อพระองค์นิพพานไปแล้วข้าพระพุทธองค์จะเห็นสงฆ์ที่ไหน ที่ยังความปลื้มปีติอิ่มใจพระเจ้าบอก สังเวชนียสถานที่แห่งเป็นสถานที่ควรเห็น ควรเคารพควรกราบไหว้ควรน้อมจิตรำลึกถึงด้วยศรัทธา นะนี่คือเหตุพระอานนท์ถาม นะฉะนั้นสถานที่ท่องเที่ยวของความเป็นพุทธบริษัทจึงหมายถึง สังเวชนียสถานสี่แห่ง สกปรกไปทำไมทำไมไม่ไปยุโรปอเมริกาเห็นไหมเสียงสะท้อนออกมา สะท้อนกับใครหรือเปล่าห้ามแม่ ไม่ให้แม่ไป <laughs> อ้าวตกลง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธัมมะที่ไหนเมื่อกี้ยังไม่ได้คำตอบใช่ไหมตรัสรู้กับรู้แตกต่างกันอย่างไร รู้นี่หมายถึงว่ารู้ตามๆกันมาตรัสรู้นี่รู้เองครับ รู้เองนะ ไม่ได้รับฟังมาจากใคร ไม่รับฟังมาจากใครตรัสรู้นี่หมายถึงมันผุดขึ้นมาเอง ด้วยปัญญาญาณที่ได้สั่งสมมาด้วยบารมี20อสงไขยกับ 100,000 กับ นะ พระพุทธเจ้าแสดงธัมมะครั้งแรกที่ไหน รู้ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะ เอาความรู้นั้นนะมาแสดงที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี โอ้เที่ยวนี้ดอกบัวเด่นชัดกว่าเที่ยวก่อนนะเห็นไหม เพราะผมไม่บอกมันดอกบัวหรือดอกอะไร ดูไกลๆมันดอกตำแย เปลี่ยนทันทีนะ <laughs> คนทำ <laughs> เปลี่ยนทันทีเลยคราวนี้เป็นดอกบัวแล้วนะ อ้าว ตกลงตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ไปแสดงที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสี ในภัททกัปนี้อยากเรียนให้พวกเราทั้งหลายได้ทราบไว้เป็นความรู้พิเศษ ในภัททกัปนี้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ จะต้องประสูติที่เดียวกัน ตรัสรู้ที่เดียวกันแสดงปฐมเทศนาที่เดียวกันปรินิพพานก็ที่เดียวกัน อันนี้เป็นวิสัยของ พุทธเจ้าทุกพระองค์ นะเรียกว่าพุทธประเพณี ให้เราได้เข้าใจนะครับ <coughs> ฉะนั้น ทำไมต้องไปแสดงที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันอันนี้เป็นพุทธวิสัย ปัญจวัคคีย์เบื่อพระพุทธเจ้าไม่ อุปถากไม่ดูแลแล้วหนีจาก ดงคสิริ อุรุเวลา ไป อยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ผลปรากฏว่าเราศึกษาค้นคว้าไปแล้วก็พบว่า ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั้นเป็นที่ประชุมของดาบสฤาษี ถ้าไม่มีพระเจ้าอุบัตินะฮะฤาษีชีไพรดาบสเขาต้องประชุมกันที่นั่นทุกวันขึ้น15 ค่ำ นี่ครับ เพราะนั้น วิสัยของผู้เป็นสาวกแม้จะไม่มีพระพุทธเจ้าเขาจะต้องไปรวมกันที่นั่น ถ้าเป็นฤาษีอยู่เขาก็ประชุมที่นั่น ฉะนั้นป่าอิสิปตนมฤคทายวันเนี่ยเบื้องหลังก็คือ พระปัจเจกพุทธเจ้า นะครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณจิรวรรณทองอ่อนและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณจิรวรรณทองอ่อนและครอบครัวมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ สร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานเพื่ออุทิศกุศลแก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณจิรวรรณทองอ่อนและครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์